ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากเรื่องทุกอย่างลงตัวสมาชิกหลักของตระกูลชิงตัดสินใจว่าพวกเขาจะเข้าร่วมพิธีแต่งงานนี้ด้วยกัน พวกเขาต้องการให้ทุกๆคนรู้ว่าชิงชิงเป็นสมาชิกครอบครัวคนสำคัญและงานแต่งงานของนางมีความสำคัญไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ไม่ว่ายังไงตระกูลชิงก็รู้สึกว่าพวกเขาเป็นหนี้ชิงชิงอย่างใหญ่หลวง ถ้าไม่ใช่ชิงสุยก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของนางจะเป็นเช่นไร เมื่อชิงชิงไปยังตระกูลเยียนก่อนหน้านี้ นางทราบว่านางก็มีแม่และนางอยากให้แม่ของนางมาที่นี่และพานางออกไปจากชีวิตที่น่าสังเวชเช่นนี้ ในเวลานั้นนางไม่รู้ว่านางก็มีน้องชาย ท้ายที่สุดแล้วเป็นน้องชายของนางที่ได้เปลี่ยนชีวิตของนางและทำให้ชีวิตของนางมีค่ามากขึ้นในโลกนี้ หลังจากผ่านเรื่องนั้นมาชิงสุยก็ไม่เคยให้อภัยตระกูลเยียนสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นต่อครอบครัวของเขา แม้ว่าเขาจะยอมให้ญาติทางฝั่งพ่อของเขามีชีวิตรอดแต่เขาก็ไม่เคยไปหาพวกเขาอีกเลยนับแต่นั้นมา การสละชีวิตของพวกเขาคือหน้าที่และความเคารพต่อพ่อของเขา มิฉะนั้นพวกเขาย่อมตายตามผู้คนของตระกูลเยียนไป ชิงสุยใจสลายเมื่อรู้ว่าพ่อของเขาได้ตายไปแล้ว เขารู้สึกเช่นนั้นเพราะแม่ของเขาที่รอคอยสามีของนางมานานหลายปีด้วยความหวังว่าสามีของนางจะกลับมาหานางในวันหนึ่ง ในตอนนี้ชิงสุยไปเดินชมวิวและเดินเล่นที่ภูเขาใกล้เคียงพร้อมกับชิงชิง เขาถูกพี่สาวของเขาเชิญชวนมาที่นี่เขาจึงไม่รู้ว่านางมีอะไรที่จะพูดคุยกับเขา แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่านางจะทำอะไร ชิงสุยย่อมจะทำตามสิ่งที่นางพูดให้ดีที่สุด ชิงสุย เจ้าคิดว่าผู้คนของตระกูลเยียนจะมาร่วมพิธีแต่งงานครั้งนี้หรือไม่ ชิงชิงหันมาถามชิงสุยหลังจากเดินขึ้นมาบนภูเขา บางทีอาจจะมาท่านพี่ไม่ต้องการให้พวกเขามางั้นหรือ หากท่านไม่ต้องการให้พวกเขามาข้าก็จะไม่ให้พวกเขามา ชิงสุยกล่าวขึ้น ไม่เป็นไรหรอก พวกเราไม่ได้สนใจพวกเขาอีกเลยหลังจากออกมาจากเมืองเยียน แต่เจ้าก็รู้ดีท่านปู่และคนอื่นๆย่อมไม่มีทางเลือกอื่นก่อนหน้านี้ ชิงชิงถอนหายใจ ข้าไม่สนว่าพวกเขาจะมีทางเลือกอื่นหรือไม่ หากพวกเขาปฏิบัติต่อท่านเช่นนั้นพวกเขาจะแก้ตัวเช่นไรมันก็เป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นไม่มีญาติจะดีกว่าหากต้องมีญาติแบบนี้ข้าอยากจะสังหารพวกเขาให้หมดไปเมื่อข้ามีโอกาส ชิงสุยกี้นวกราดขึ้นมาทันทีเมื่อเขานึกถึงตระกูลเยียนเขาไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แต่เขาก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไปแม่ของเขาและชิงชิงเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดของเขาและรวมถึงคนอื่นๆของตระกูลชิง สำหรับตระกูลเยียนพวกเขาไม่ต่างอะไรจากคนแปลกหน้าที่เดินสวนกันบนถนนเขาหวังว่าพ่อของเขาจะอยู่ที่นั่นแต่เขาไม่คาดคิดว่าท่านจะจากโลกใบนี้ไปโดยที่เขายังไม่เย็ดพบหน้าขณะที่ได้ยินคำพูดของชิงสุย จิงชิงมีความสุขเพราะนางรู้ว่ายังมีครอบครัวที่รักนางมากเท่าไรใบหน้าของนางอิ่มเอิบมากยิ่งขึ้นขณะที่นางความสุขอย่างยิ่งนางมองไปยังชิงสุยด้วยสีหน้าที่ยินดีและกล่าวว่า ข้าโชคดียิ่งนักที่มีน้องชายเช่นเจ้าเหตุใดจึงกล่าวอะไรเช่นนี้ออกมา พวกเราเป็นพี่น้องกันเกี่ยวพันกันด้วยสายเลือดที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนชิงสุยหัวเราะออกมาเบาๆไม่หรอกข้าแค่รู้สึกมีความสุขจริงๆก็แค่นั้นแหละ ท่านดีใจเพราะว่าท่านกำลังจะได้เป็นเจ้าสาวหรือเปล่าชิงสุยยุเย่นางพร้อมหัวเราะเจ้าเด็กน้อยอย่าล้อข้าเล่นเช่นนี้ชิงชิงตอบกลับทันทีเพราะนางรู้สึกอายกับคำพูดของเขาฮ่าฮ่าข้าจะหยุดแล้วท่านพี่ กัวโผหลูเป็นคนที่ดียิ่งนักอย่างน้อยก็ดีกว่าข้าจากความเห็นของข้าในวันถัดมาผู้คนของตระกูลชิงก็บินไปยังอาณาจักรเยียนเจี้ยงทันที จำนวนสัตว์อสูรเวหาของตระกูลชิงนั้นมีมากมายจำนวนคนที่ไปยังเมืองเยียนจึงไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยสิ่งที่สามารถใช้ป้องกันลมก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง ครั้งนี้เด็กๆได้ใช้อุปกรณ์ป้องกันลมขณะที่เดินทางด้วยสัตว์อสูรเวหาพวกเขาเดินทางในตอนกลางวันและพักผ่อนในตอนกลางคืน พวกเขาหยุดพักที่เมืองหรือหมู่บ้านรายทางและหากต้องตั้งที่พักก็จะตั้งให้ห่างจากที่อันตรายการปะทะกับสัตว์อสูรที่อยู่ตามธรรมชาตินั้นเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับผู้ใหญ่แต่พวกเขาห่วงเด็กๆมากกว่า พวกเขาอาจจะสะดุ้งตื่นเมื่อปะทะกับสัตว์อสูรระหว่างนอนหลับกลุ่มเดินทางประกอบด้วยคนอย่างน้อยสามสิบคนรวมทั้งเด็กอีกแปดคนแบ่งออกเป็นลูกของชิงสุยลูกของชิงจือหลวนหลวนอี้ช่าง และเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลชิงที่เดินทางไปยังอาณาจักรเยียนเจี้ยงอาณาจักรปราบฟ้า พวกเขามาถึงเมืองหลวงของอาณาจักรปราบฟ้าถึงแม้ว่าชิงสุยไม่ได้ใช้เวลามากนักกับมหาทวีปเมคามรกตเขาก็ยังจำชื่อส่วนใหญ่ของทั้ง แปดสิบเอ็ด อาณาจักรในมหาทวีปนี้ได้อาณาจักรปราบฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาจำได้อย่างชัดเจนเพราะอาณาจักรเยียนเจี้ยงอยู่ไม่ไกลจากเมืองของเขาและชื่อง่ายที่จะจดจำ ยามค่ำคืนกำลังใกล้เข้ามาและชิงสุยตัดสินใจที่จะหาที่พักสำหรับทั้งครอบครัวของเขาเพื่อพักค้างคืน โรงเตี๊ยมที่เขาเลือกนั้นมีชื่อง่ายๆและจำได้ง่ายๆเช่นกัน โรงเตี๊ยมปราบฟ้าหมิงเยี่ยชื่อของอาณาจักรปราบฟ้าเป็นมายังไงกัน ชิงสุยยืนอยู่หน้าโรงเตี๊ยมและถามชางไห่หมิงเยี่ยด้วยรอยยิ้มตำนานกล่าวไว้ว่ามรดกของอาณาจักรปราบฟ้าได้ตกทอดกันมาเป็นเวลา ทำให้มันเป็นอาณาจักรที่เก่าแก่และโบราณที่สุดในมหาทวีปเมคามรกตนานมาแล้วตระกูลและนิกายต่างๆไม่ได้มีอำนาจมากพอในโลกเก้ามหาทวีป ราชวงศ์แห่งจักรพรรดิถืออำนาจเด็ดขาดในโลกใบนี้และอาณาจักรปราบฟ้ากล่าวว่าเป็นฐานทัพของกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในเวลานั้น หลังจากตอนนั้นอาณาจักรปราบฟ้าก็ยังเป็นพื้นที่ที่ยังคงเก็บรักษาเรื่องราวต่างๆไว้ตั้งแต่ตอนนั้นอาณาจักรอื่นๆได้เปลี่ยนแปลงไปมากมายและแม้แต่ชื่อของอาณาจักรก็เปลี่ยนไปหลายครั้งชางไห่หมิงเยี่ยอธิบายขณะที่นางเหลือบไปมองอาคารที่โบราณของโรงเตี๊ยมปราบฟ้าระดับความแข็งแกร่งของอาณาจักรปราบฟ้าในมหาทวีปเมคามรกตนั้นค่อนข้างดี อาณาจักรไม่มีด้านในที่โดดเด่นเลยราวถึงความมั่นคง มีข่าวลือเกี่ยวกับอาณาจักรปราบฟ้าซึ่งกระตุ้นความอยากรู้ของชิงสุยยิ่งกว่าเรื่องอื่นๆเพียงแค่ชื่อของโรงเตี๊ยมแห่งนี้ นี่ย่อมเป็นโรงเตี๊ยมที่รองรับผู้มีตำแหน่งและคนสำคัญของอาณาจักรปราบฟ้ามาอย่างยาวนาน เมื่อเสี่ยวเอ้อเห็นกลุ่มคนสามสิบคนที่มีทั้งเด็กและคนชราเดินเข้ามายังโรงเตี๊ยมแห่งนี้ เขารู้ว่าคนพวกนี้น่าจะเป็นคณะเดินทางที่น่าจะมาจากตระกูลที่ร่ำรวยเพราะชุดที่หรูหราและกลิ่นอายที่โดดเด่นของพวกเขา การย้ายถิ่นฐานเป็นเรื่องปกติในโลกเก้ามหาทวีปคนส่วนใหญ่จะทบเช่นนั้นหากพวกเขาไม่อาจอาศัยอยู่ที่เดิมได้หรือพวกเขาย้ายออกไปยังที่อยู่ที่สุขสบายกว่า ส่วนใหญ่แล้วครอบครัวใหญ่มักจะมีคนคุ้มกันเพื่อป้องกันอันตรายต่างๆแต่ตระกูลชิงนั้นไม่มีเลยพวกเขาดูเหมือนคนที่แยกแยกเดินทางกันมาสมาชิกทุกๆคนของตระกูลชิงล้วนใส่เสื้อผ้าที่หรูหรา แต่อย่างไรผู้คนที่ยากจนก็อาจจะสวมใส่เสื้อผ้าที่หรูหราเพื่อให้ได้รับท่าทีเชิงบวกจากคนอื่นๆคนที่มีอำนาจและความมั่งคั่งอาจจ้างกองทหารคุ้มกันหลายร้อยและหลายพันคนอย่างน้อยก็ต้องสิบคน กลุ่มของชิงสุยมีทั้งเด็กและผู้หญิง ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงรู้สึกกังวลเมื่อเห็นคณะเดินทางที่ไม่มีคนคุ้มกันเช่นนี้ แน่นอนว่าชิงสุยก็รู้ดีเช่นกัน เขาหันไปมองหญิงสาวที่อยู่ข้างๆเขา พวกนางนั้นสะดุดตาอย่างยิ่งและอาจสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นได้ มันจะแปลกๆหากมีหญิงสาวที่ยายวนเดินทางมายังสถานที่เช่นนี้ กองกำลังที่ชั่วร้ายที่ทรงพลังย่อมซุกซ่อนอยู่ในทุกมุมของมหาทวีป ทุกๆคนย่อมชื่นชอบพลังที่แข็งแกร่ง ผู้ที่เป็นเสาหลักของอาณาจักรต่างๆย่อมเป็นผู้หยุดยั้งเรื่องเลวร้ายและการทำลายล้างโดยปราศจากเหตุผล คนบางคนสามารถทำเรื่องเลวร้ายโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะมีคนที่อยู่ในเงามืดคอยปกป้องพวกเขาอยู่ ชิงสุยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มามากมายในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา เพราะการมีเงินและอำนาจสามารถทำร้ายใครก็ได้แม้ตอนกลางวัน แม้การฉกชิงหญิงสาวของคนอื่นหรือการทำร้ายหญิงสาวที่ไร้เดียงสาย่อมไม่มีผู้ใดจะมาหยุดได้ สุหยางหลงดื่มสุรากับชายหนุ่มอีกสามคนในโรงเตี๊ยมปราบฟ้า เขาคือรุ่นเยาว์ที่เสเพลของอาณาจักรปราบฟ้าเขาเป็นผู้ที่มีพลังของคฤหาสน์ปราบฟ้าในมือของเขา ด้วยเหตุนี้ชีวิตของเขาจึงสะดวกสบายอย่างยิ่ง เขามีทุกๆอย่างที่เขาต้องการทั้งเงินทองหญิงสาวและผู้คน หากเขาต้องการหญิงสาวใดไม่ว่านางจะเป็นใครไม่มีทางที่เขาจะไม่ได้ลิ้มลองพวกนาง เลยคนคนเรียกเขาว่าปีศาจเพราะการกระทำของเขานี้ ปู่ของเขาคือผู้อาวุโสสามของคฤหาสน์ปราบฟ้า ไม่มีผู้ใดกล้ายุ่งเกี่ยวกับคฤหาสน์ปราบฟ้าในอาณาจักรปราบฟ้าเพราะอิทธิพลของพวกเขา หากมีผู้คนของคฤหาสน์ปราบฟ้าถูกทำร้ายพวกเขาย่อมไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ หากเขาจะก่นด่าสาปแช่งสุหยางหลงต่อหน้าพวกเขาก็จะโดนกำจัดในทันที และด้วยเหตุนี้เขาจึงถูกเรียกว่าเป็นปีศาจแน่นอนว่าไม่มีใครโง่พอที่จะเรียกเขาเช่นนี้เมื่ออยู่ต่อหน้า มีคนจำนวนมากในโลกใบนี้ดังนั้นแม้ว่าสุหยางหลงจะรังแกคนอื่นๆในทุกๆวันมันก็เป็นคนจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นเมื่อเทียบกับทั้งหมดเขาไม่เคยสร้างปัญหาให้แก่ตระกูลของเขาแม้แต่ครั้งเดียว อย่างไรก็ตามในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเขารู้สึกเศร้าหมองเพราะอวัยวะเพศของเขาไม่แข็งตัวเพราะหญิงสาวที่เขาได้พบเมื่อไม่กี่วันก่อนแพทย์ต่างบอกว่าเขาใช้แรงมากเกินไปและต้องพักผ่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ซูหยางหลงเรียกสหายกลุ่มเดียวกับเขามาที่โรงเตี๊ยมปราบฟ้าเพื่อที่จะดื่มให้แก่ปัญหาของเขา โรงเตี๊ยมปราบฟ้านั้นเป็นสมบัติของคฤหาสน์ปราบฟ้า ถึงแม้ว่านี่ไม่ใช่ธุรกิจหลักของตระกูลซูพวกเขาก็สามารถเข้ามาพักและทานอาหารที่นี่ได้ ในขณะนั้นมีคนกลุ่มใหญ่เข้ามาทางประตูทางเข้า มีทั้งหญิงและชายทั้งเด็กและคนแก่ เมื่อซูหยางหลงเห็นหญิงสาวผู้ยายวนในชุดสีม่วงที่อุ้มเด็กหญิงผู้น่ารักในอ้อมแขนของนาง เขาเริ่มรู้สึกกระวนกระวายใจดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นเมื่อเขาเห็นหญิงสาวอีกสองสามคนเดินเข้ามาพร้อมคนกลุ่มนั้น นายน้อยซูนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นหญิงงามมากมายเช่นนี้ในชีวิตของข้า หญิงสาวคนอื่นๆที่ข้าเคยพบเห็นล้วนไม่อาจเทียบพวกนางได้ ชายหนุ่มรูปร่างผอมและมีจมูกโด่งกล่าวกับนายน้อยของเขา นายน้อยซู คนพวกนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่คนของอาณาจักรนี้ พวกเขาต้องเป็นครอบครัวเดียวกัน ดังนั้นข้าคิดว่าเราควรระมัดระวังในแผนการของเรา ชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นนักปราชญ์พูดเบาๆ ช่างหัวมัน ไม่มีผู้ใดรอดจากเงื้อมมือของข้าได้เมื่ออยู่ในอาณาจักรปราบฟ้า ข้าคงเสียใจไปตลอดชีวิตหากข้าต้องปล่อยพวกนางไปตอนนี้ สุหยางหลงเผยรอยยิ้มที่ชั่วร้ายออกมาขณะที่ฉันกล่าวตงเหลียงไปที่ห้องครัว เจ้ารู้ว่าต้องทำอะไรใช้ยาทั้งหมดที่เจ้ามีซะ สุหยางหลงดื่มสุราอย่างมีความสุขขณะที่เขาสั่งลิ้วล้อของเขา กลุ่มคนที่เข้ามานี้ย่อมเป็นชิงสุยและครอบครัวของเขา เมื่อเขาสังเกตเห็นสายตาที่มองมายังกลุ่มของพวกเขา เขาก็ยักไหล่การรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขาเพิ่มพลังมากขึ้นเหมือนเช่นเคยและเขาไม่ได้รู้สึกอะไรที่สามารถเป็นภัยคุกคามสำหรับเขาและครอบครัวของเขา เขาสังเกตเห็นคนที่อยู่บนชั้นสามก่อนที่จะเดินขึ้นไปยังชั้นสี่แต่ละชั้นแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนและสามารถรองรับผู้คนจำนวนมากได้ ชิงสุยเลือกนั่งส่วนทางซ้ายซึ่งมีประมาณสามสิบ ที่นั่งซึ่งพอดีสำหรับครอบครัวของเขาทั้งสามสิบคนหลังจากจัดการเรื่องห้องนอนเรียบร้อย พวกเขาก็เดินออกไปทานอาหารกันที่โต๊ะอาหารข้างนอก ห้องของพวกเขามีขนาดเล็กเกินไปที่จะรองรับการทานอาหารของคนทั้งสามสิบคน มีห้องโถงอยู่ภายนอกซึ่งเล็กเกินไปสำหรับให้ทุกๆคนทานอาหารอย่างได้หมดอย่างไรก็ตามมีพื้นที่เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะนั่งและพูดคุยเฉยๆนำอาหารที่ดีที่สุดของพวกท่านมา หากเราต้องการเพิ่มเราจะเรียกท่านอีกครั้ง ชิงสุยสั่งอาหารเมื่อเขาเห็นว่ามีลูกค้าคนอื่นๆที่กำลังทานอาหารอยู่ที่นี่ เพราะพวกเขามาที่อาณาจักรนี้เป็นครั้งแรก พวกเขาควรจะลองอาหารท้องถิ่นของที่แห่งนี้ เสี่ยวเอ้อรับรายการอาหารและเดินลงไปข้างล่าง ทุกๆคนพูดคุยกันในขณะที่รออาหารมา ท่านพ่อเราจะไปถึงอาณาจักรเยียนเจี้ยงเมื่อใดกัน ชิงหยินนั่งข้างๆพ่อของนางและถามเบาๆ เราน่าจะถึงวันมะรืนนี้เจ้ารู้สึกไม่สบายหรือเปล่า ชิงสุยก้มหน้าลงมาและถามชิงหยินเบาๆการเดินทางของพวกเขาไม่ได้เร็วมากนักเพราะมีเด็กเดินทางมาด้วย ไม่ ข้าแค่อยากทราบข้ารู้สึกว่าเรามาไกลจากบ้านยิ่งนัก ชิงสุยยิ้มและลูบศีรษะของชิงหยิน นี่เป็นครั้งแรกที่นางได้ออกจากบ้านมาไกลเพียงนี้และนางรู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่ง ในเวลาไม่นานอาหารจำนวนมากก็มายังโต๊ะอาหาร จานวางไว้บนถาดที่คลุมด้วยผ้าไหมสีเหลือง เสี่ยวเอ้อได้วางจานอาหารลงกลางโต๊ะอาหาร มีไอน้ำลอยขึ้นมาจากจานและกลิ่นหอมที่แตะจมูกทุกๆคน ถึงแม้ว่าชิงสุยคิดว่าอาหารเหล่านี้ยอดเยี่ยมยิ่งนักครึ่งหนึ่งเป็นจานเนื้อและอีกครึ่งหนึ่งเป็นจานผักทั้งสีและกลิ่นของอาหารช่างน่าทานยิ่งนัก ผู้คนโดยรอบต่างมองไปที่อาหารพวกนี้พร้อมกลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว ทันใดนั้นชิงสุยก็ขมวดคิ้วแต่ก็เป็นปกติอย่างรวดเร็ว เด็กๆต่างน้ำลายไหลแม้ว่าเขาจะเคยทำอาหารที่อร่อยกว่านี้ให้พวกเขาทานที่บ้าน อย่างไรก็ตามอาหารที่มีกลิ่นหอมและน่ากินย่อมทำให้พวกเขาน้ำลายไหลได้ไม่ว่ามันจะมีรสชาติเป็นเช่นไร ชิงสุยรีบตักอาหารให้เด็กๆหลังจากนั้นเขาก็บอกให้ทุกๆคนทานอาหารตอนที่มันยังอุ่นๆอยู่ บางคนขมวดคิ้วขึ้นก่อนที่จะเริ่มทานอาหารคำแรก พวกเขาก็เริ่มทานอาหารหลังจากที่มองวอไปยังชิงสุยที่ยังคงสงบและไม่ได้ทานอาหาร ชิงสุยรู้ว่ามีคนใส่ยานอนหลับในอาหารที่จะแสดงผลหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ร่างกายของพวกเขาจะไม่ได้รับอันตรายแต่พวกเขาจะหลับไปเป็นเวลาอย่างน้อยสองวัน ยานี้ไร้สีไร้กลิ่นแต่ไม่เพียงพอที่จะหลอกการรับรู้ทางจิตวิญญาณของชิงสุยได้จากการตรวจสอบอาหารเหล่านี้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้กลัวผลของยานี้ดังนั้นเขาจึงทานอาหารของเขาเหมือนปกติทุกอย่าง เขาอยากจะรู้รู้ว่าผู้ใดกันที่มาปองร้ายครอบครัวของเขา หากพวกเขาโง่พอที่จะทำเช่นนี้พวกเขาก็ต้องรับผลที่จะเกิดขึ้น แน่นอนว่าเขาเกรี้ยวกราดยิ่งนักแต่สีหน้าของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใดๆยานี้ไม่ใช่ยาพิษดังนั้นผู้ที่วางยาน่าจะหมายปองหญิงสาวของเขาเมื่อเขายิ่งคิดเรื่องนี้หัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยไฟแห่งความโกรธเกรี้ยว
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ